ជម្រាបសួរ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ สวัสดี ตอนเย็นครับผม นี่ก็เดินออกมาจากบ้านนะครับ มาดูน้ำนะครับ ทุ่งนาครับ ก็หลังจากที่ฝนตก ตก โห ทุกวันเลยครับ ประมาณ 3 วันติดกันแล้วครับ ก็จะตกเป็นช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางวันนี้ ไม่ตกนะครับ เหมือนจะรู้ว่าให้คนทำงานเนาะช่วงกลางวัน กลางคืนก็ตกนะครับ เมื่อคืนก็ตกตั้งแต่ 4 ทุ่มนะครับ จนถึง ประมาณ 8 โมงเช้าเลยครับ โอ้ ตก ดีมากครับ อันนี้ก็พามาดูน้ำ <laughs> โอ้ดูน้ำเยอะมากนะครับ คือปกติน้ำหน้านี้ไอ้เรื่อยเดือนนี้ของทุกปีจะยังไม่มีเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้เยอะถือว่าเยอะมากนะครับ ดูขนาดต้นข้าวก็ยังแค่ เห็นแค่ยอดๆเป็นบางส่วนนะครับ ลูกหมาผมลงเล่นน้ำ ตรงนั้นก็จะเป็นล้นนะครับ ที่ทำไว้นะครับ ก็เมื่อเช้าก็ได้ปลาอยู่ นะครับ แต่ตอนเย็นไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ว่ายังไม่ได้ยกนะครับ เดี๋ยวยกเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ต้องรอพ่อกับแม่มายกนะครับ เพราะว่าน้ำมันแรง เหมือนปีที่แล้วนี่ เยอะมากนะครับ ทั้งน้ำทั้งปลา <laughs> ครับตอนนี้พาไปดู ทางอื่นด้วยนะครับ ปกตินี่ก็ยังตามที่บอกนะครับ ด้านหลังตรงนี้นี่จะยังไม่มีน้ำไหลนะครับ ไอเดือนนี้นะครับ เฉพาะเดือนกรกฎานี้ของทุกปี นะครับ จะยังไม่มีน้ำไหลเลยนะครับ นี่แค่กรกฎานะครับ ยังไม่ถึงเดือนสิงหากันยานะครับ น้ำจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ นี่ขนาดแค่กรกฎานะครับ นี่ตกยังแบบไม่แบบ1 วัน 1 คืนเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับ ถ้ามี1 วัน 1 คืน นะครับ ผมว่า ข้าวจะมองไม่เห็นเลยนะครับ จะท่วมแบบมองไม่เห็นเลย นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้ายังตกอยู่นะครับ ประมาณอีก ถ้าอีกตกคืนนี้สมมตินะครับ ถ้าตกคืนนี้ แล้วก็เช้าพรุ่งนี้ แล้วก็ คืนพรุ่งนี้นะครับ ก็ทะเลสาบครับ ทุ่งนาผมก็จะกลายเป็นทะเลสาบทันทีนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่พามาดูข้าวที่ตัด วันนั้น ด้วยนะครับ แปลงนี้นะครับ ตรงที่พ่อตัด ไม่หมดวันนั้นก็เลย ตัดหมดแล้วนะครับนี่ก็จะเห็นแต่ต้นข้าวแล้วเห็นไหมครับตามที่ผมบอกไป ถ้าตัดแล้วก็ถ้ามีน้ำขังนะครับแต่เสียดายวันที่ตัดไม่มีน้ำขังเยอะแบบนี้นะครับ ตัดเสร็จถ้าได้น้ำขังเยอะแบบนี้นะครับ หญ้านี่ไม่เหลือครับตายเรียบนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขาก็ตายครับหญ้าพวกหญ้ากกนะครับที่ เกิดมาใหม่นะครับเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็แก่แล้วก็ตายนะครับก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัว เนี่ยตรงที่แม่เอาข้าวมาซ่อมทางด้านนี้นี่ครับ ก็ จมหายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยตรงที่อ่าวเวิ้งๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดู ไหนล่ะ นี่ตรงนี้นะครับ ก็หลายที่อยู่เนี่ยครับตรงนี้ด้วยนะครับ นู่นที่นู่นอีกครับไกลๆนู่นครับ แต่ผมไม่เดินลัด ไปหรอกเพราะน้ำมันไหลนะครับนี่ มีน้ำ ก็อยากพาไปชมทางด้านนู้นครับโน่นตรงที่เราดำเสร็จแล้วนะครับดำได้ประมาณ2 เดือน จะเข้านี้ก็จะเข้าเดือนที่3แล้วหลังต้นกล้วยตรงนี้นะครับอยากพาไปชมอยู่ นะครับเนี่ยสวยมากนะครับ ที่ดำมูข้าวแต่โกอย่างใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวก็ถึงตอนนั้นเราค่อย ดูว่า <laughs> ผลผลิตจะเป็นยังไงแต่ถ้าน้ำเยอะอย่างนี้ข้าวก็ไม่แตกกอต่ออีกนะครับ จะ ดีดตัวขึ้นนะครับเพื่อหนีน้ำอันดับแรกนะครับ แล้วเขาก็ถึงจะถ้าน้ำลด แต่ผมคิดว่าประมาณนี้แล้วน่าจะไม่ลดน่าจะมีแต่เพิ่มนะครับ คิดเอาเองนะครับผมคิดเอาเองนะครับ เพราะว่า ผมเรียนรู้ บริบทของตัวเองนี่ จนรู้จนชินแล้วนะครับว่าควรจะทำยังไงแก้ปัญหาอะไรยังไงครับ บรรยากาศนี่ครับได้มากเลย <laughs> หลังบ้าน เป็นวิวที่สวยมากอยู่ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็เป็นแปลงปลูกต้นไม้นะครับ ก็ตายบ้างรอดบ้างนะครับ งั้นก็สวนกล้วยของคุณแม่ครับ อันนี้ก็แปลงปลูกหญ้าปลูกต้นไม้หลังบ้าน นี้ถ้าสมมุติว่าน้ำมานะครับ คืนนี้ฝนตก ก็ตามที่บอกนะครับ คืนนี้ฝนตก ถึงเช้าวันพรุ่งนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ฝนตกก็เรียบร้อยครับ น้ำท่วม ถ้าท่วมนานข้าวอ่อนๆแบบนี้นะครับ ไม่เหลือครับ เน่าทิ้งหมดแน่นอนครับ ถ้าแบบว่าน้ำไม่รีบลดนะครับ เนี่ยก็ยังเสียว ก็ยังคิดเสียวอยู่ว่าถ้าวันสองวันนี้น้ำไม่ลดนะครับ <laughs> ไม่อยากจะคิดภาพเลยครับ ข้าวนี้จะเป็นยังไง เนี่ยขนาดนี้น้ำยังไหลตัดผ่านถนนแล้วนะครับเนี่ย คือปกติยังข้าวขนาดนี้น้ำยังไม่มาเยอะนะครับ แต่ปีนี้ก็ตามที่บอกตั้งแต่ผมทำนาแรกๆเลยของปีนี้นะครับ บอกว่าน้ำจะมาเร็วมากแล้วก็เยอะนะครับ นี่ขนาดผมดันคะนาตรงนู้นทิ้งนะครับนั่นตรงกลางนะครับ กลางของตรงนู้นนะครับ ตรงที่ตรงต้นกล้วยมันจะมีตัดไปทางด้านทิศตะวันตกฝั่งนู้นด้วยนะครับ ผมดันออกนะครับ นี่ขนาดดันคะนาออกนะครับ น้ำยังเยอะ คือถ้าเก็บคะนาไว้นะครับ น้ำตรงนี้จะหนุนเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ <laughs> เป็นเรื่องปกติครับของที่นาทางน้ำผ่านแบบผม แต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าปกติเดือนกรกฎาคมเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะครับ ยังอยู่ที่ระดับต่ำกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็คือเราสามารถเดินลงไปในนาได้คือประมาณท่วมข้อเท้าเราแค่นั้นนะครับ ไม่ถึงกับถึงเข่าอยู่ที่ประมาณกลางๆหน้าแข้งนะครับ ของเราแค่นั้นครับ แต่ปีนี้น้ำเยอะจริงๆยอมรับนะครับ น่าจะเป็นปีประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับ ที่ว่าน้ำเยอะนี่ก็บรรยากาศก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรให้ดูนอกจากทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาของฤดูกาลแค่นั้นเลยครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ที่ไหนก็น่าจะคล้ายๆกันถ้าเป็นนาที่ทางน้ำผ่านแบบผมนะครับ ส่วนที่ดอนก็ตอนนี้ก็เพิ่งแต่จะบางคนก็เพิ่งแต่จะหว่านข้าวเสร็จไปเนาะ บางคนนี่โอ้โหหว่านแล้วหว่านอีกหว่านแล้วหว่านอีก ก็เหมือนผมเลยครับหว่านแล้วหว่านอีกเหมือนกันครับ ทั้งดำทั้งหว่านครับ ส้มด้วย ก็เพิ่งจะ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดนึงครับเหลือนู่นตรงนู้น อยู่ตรงแปลงที่ ใช้ทำการ หว่านกล้าข้าวเอามาปักดำนี่แหละครับยังไม่ได้หว่านยังไม่ได้ถอนกล้าแล้วก็จะดำนะครับเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูผลผลิตว่า จะเป็นยังไงแปลงนั้นแปลงเดียวนะครับ <laughs> นี่ก็เย็นมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เนาะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ